จุดเริ่มเรื่องของคลิปนี้ก็คือผมหยิบเป็น Augment Subscription Service นะครับ ความสามารถก็คือมันจะให้เราได้ตัว 4 บาทมาในตอนเริ่มเกมเลยนั่นเองนะ เป็น Augment ที่พาผมไปเล่น 5 บาท reroll ได้อย่างที่ทุกคนเห็นมันไปได้หน้าปกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเล่นยังไงบ้างนะ ต้นเกมผมก็ได้มาเป็นเอมเบซ่ากับกาเลนนะครับที่ใช้นะ ส่วนไอตัวของ Y กับซิลโก้นี่ผมไม่น่าได้เล่นหรอกครับ แต่ก็น่าจะเอาลงไม่ทันด้วย ผมน่าจะเล่นเป็นแบบนี้ไปก่อนนะ ก็คือเอากาเลนกับเอมเบซ่าเล่นไปก่อน แล้วก็น่าจะเล่น win streak ต้นเกมได้อยู่นะครับ เพราะว่าตัว 4 บาทต้นเกมมันน่าจะเก่งมากๆนะ ส่วนซิลโก้นี่เราจะไม่ได้เล่นนะครับกับ Y ด้วย ก็น่าจะขายทิ้งนะครับ ผมก็กะจะไปเล่นเป็นบอร์ด Emissary Sorcerer นะที่ผมคิดไว้นะครับ หรืออาจจะเป็น Emissary Conqueror อะไรพวกนี้นะครับ ได้หมดเลย เดี๋ยวมาดูว่าผมจะไปเล่นแบบไหนบ้างนะ ก็คือเราแผนไว้เลยว่าจะไปเล่นเป็น Emissary Flex แบบยับๆแน่นอนนะครับ เกมนี้เดี๋ยวมารอดูกันว่าผมจะเปลี่ยนบอร์ดไปแบบไหนบ้างนะครับทุกคน stage 2ก็เผลอแพ้ไปรอบหนึ่งนะครับ ไม่งั้นคือผม win streak ยาวเลยนะเว้ย เลือดเหลือ 96 นะครับตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับได้อยู่ ผมก็เปลี่ยนบอร์ดไปแล้วนะ ตอนนี้เป็น4 Conqueror ก่อนนะครับ ถอด Emissary ออกไปก่อน เพราะว่าใส่กาเลนกับเอเบซ่า Emissary มันจะไม่ติดนะครับ ผมเลยเล่นเป็น4 Conqueror ไปก่อนเพื่อที่จะเอา value ของ Conqueror นะ โอเค จบ stage 2ไปก็อย่างที่บอกครับเลือดเหลือ 96 นะ ก็ได้มาเป็นไอตัวของไอ้นี่ด้วยนะทิสนา2ดาวนะครับ ก็คือเราใช้เลยนะ ก็ดีเลย แต่ว่าผมยังไม่ได้เอาลงบอร์ดตอนนี้หรอกครับ เพราะว่าเดี๋ยว Emissary มันจะไม่ติดนะ อันนี้ก็ด้วย Augment ของไอ้ Subscription Service นะครับ ก็ได้ตัว 4 บาทเพิ่มมา ผมก็เลยหยิบมาเป็นเอเบซ่าเพิ่มอีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็เอาแมงมุมมาด้วยนะ แล้วก็ผม slam ไปเป็นกุนซูเลย เพราะว่าถ้าเกิดกุนซูอ่ะมันสามารถไป flex ได้หลายบอร์ดจริงๆเว้ย ทุกคนเดี๋ยวไปดูได้เลยว่าผมจะไปเล่นเป็นบอร์ดไหนบ้างอ่ะ ไอตัวของกุนซูนี่เอาไปเล่นบอร์ด Sorcerer ก็ได้นะครับ Emissary Sorcerer นะ อย่างเช่นเลอบองเนี้ยเลอบองมันถือกุนซูเก่งนะเว้ย อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยเกมเนี้ยมีให้ดูแน่นอนครับกุนซูถือเลอบอง เฮ้ยกุนซูถือเลอบอง <laughs> เลอบองถือกุนซูโอเค ส่วนเอมเบซ่านี่ไอเทมที่จำเป็นกับมันจริงๆอะผมมองว่ามันคือ Edge of Night นะครับ มันควรจะมีเลยนะ Edge of Night นะครับถ้าเกิดจะเล่นเอมเบซ่าเพราะว่าถ้าเกิดมันพุ่งไปแผงหลังเนี้ยมันมีโอกาสที่จะโดน target จนตายได้นะครับ ก็เลยแนะนำว่าให้มีเป็นไอ้นี่ดีกว่านะไอ Edge of Night นะครับ โอเคก็เล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยค่อยอัพเวลไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะไปเวล 8 หาตัวของซีบาร์ให้เป็น 2 ดาวให้หมดแล้วเราก็จะไปขึ้น 9 ขึ้น 10 กันนั่นเองนะครับ แผนที่วางไว้ เดี๋ยวมาดู augment ที่ 2 นะครับ ว่าผมจะหยิบเป็นอะไรนะ ที่เล็งๆไว้ก็จะเป็น augment Econ แล้วครับ เพื่อที่จะให้ขึ้นเวลได้ไวที่สุดนั่นเองนะครับ และนี่เลยครับ augment ที่จะขาดไม่ได้ใน comp 5บาท reroll นะครับนั่นก็คือ Invested นั่นเองความสามารถก็คือถ้าเกิดเราเก็บเงิน 80 บาทอ่ะมันจะให้เรา roll ฟรีถึง 3 ครั้งสามารถเก็บ roll ไว้ใช้ได้นะครับ ผมเลยคิดว่า หยิบมาตอบโจทย์แน่นอน Comp 5บาท reroll ต้องมีแล้วครับ augment นี้โอเคอันนี้ผมตั้งเป็นบอร์ดไอEmissary ได้แล้วนะผมก็น่าจะเปลี่ยนออกแล้วนะครับไอ Conqueror นี่ผมก็น่าจะไม่เล่นแล้วแต่จริงๆควรเล่น Conqueror ไปก่อนก็ได้นะแต่อันนี้ผมอยากเล่นเป็น Emissary เลยนะครับก็เลยน่าจะเปลี่ยนบอร์ดเลยเอาการเล่นลงไปแล้วก็เอาทิซาน่าลงไปนะครับน่าจะแทนไอตัวของนี่แหละ ชื่ออะไรนะดาเวนนะครับก็ได้เป็น Emissary เรียบร้อยแล้ว โอเคก็ผมอธิบายความสามารถของไอ Invested จบยังใช่ไหมอ่ะเผื่อบางคนไม่รู้นะครับ Invested อะเราสามารถเก็บ 70 ได้นะครับเพื่อที่จะได้ดอกเบี้ยในรอบถัดไปอะแล้วมันเงินก็จะกลับมา 80 บาท แล้วเราก็จะได้ roll ฟรี3รอบเหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องเก็บ 80 เสมอไปนะครับอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากสะดวกเก็บ 80 ก็ได้หมดครับไม่ได้ขัดอะไรเลยได้หมดแล้วแต่ศรัทธาเลยแต่ถ้าเกิดแบบจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆอ่ะ70 มันสามารถเก็บได้นะครับโอเคบางคนไม่รู้นะโอเคก็เดี๋ยวมาดูนะครับ stage 3ภาพจะเป็นยังไงนะก็อาจจะมีแพ้บ้างนะเพราะว่าบอร์ดเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมไม่ roll เลยเว้ยผมจะไป roll อีกทีตอนเวล 9 เลยอาจจะมีแวะ roll เวล8นิดเดียวแต่ว่าผมจะไปยาวเลยเวล9เวล10เลยแน่นอนครับเกมเนี้ยพยายามทำบอร์ดให้ไหวให้ได้นะ ก็ตามคาดนะมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับในรอบ stage 3ก็โอเคแหละได้อยู่เงินเราแบบเยอะมากนะตอนนี้ผมเก็บ roll ฟรีไว้เยอะมากด้วยนะครับเงินก็70อย่างที่บอกเลยผมก็เก็บ70แหละผมไม่เก็บ80นะครับเพราะว่าต้องใช้เงิน <laughs> โอเคครับจบ stage 3ไปก็แพ้ไปรอบนึงตอนนี้เลือดเหลืออยู่ประมาณ80กว่านะครับได้อยู่เลยเลือดเหลือเยอะมากไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะไม่มีเลือดเล่นท้ายเกมนะครับเราทำต้นเกมมาดีขนาดนี้และอีกอย่างหนึ่งคือผมได้เอมเบซ่า2ดาวมาจากในรอบวงนะครับเผื่อบางคนสงสัยเนาะในรอบวงมีเอมเบซ่านะครับผมเลยหยิบมานั่นแหละเลยก็เลยได้เป็นเอมเบซ่า2ดาวมานะอันนี้ผมก็ขึ้น7มาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ห้องนี้มันเป็นไอ้นี่ด้วยแหละ Loot Subscription นะครับมันแจกเงินบ่อยมากเว้ยทำให้ผมแบบรวยจะจัดจนไปทำ5บาท reroll อย่างที่ทุกคนเห็นไปในหน้าปกได้เลยนะครับโอเคก็ขึ้น8มาเรียบร้อยนะแต่ก็ยังไม่ได้รีบ roll อะไรขนาดนั้นนะครับจริงๆกะอยากจะ skip ไปเวล9ซะด้วยซ้ำนะครับเพื่อที่จะไปหาตัว4บาทให้เป็น3ดาวก่อนในการแบกช่วงกลางเกมนะครับเราก็จะไปเวล9เอ้ยเวล10หา5บาท3ดาวตามแผนเรานั่นเองโอเคอันนี้ผมน่าจะ roll เวล8หรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์นะจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆผมก็จะ roll แหละที่ผมคิดนะแต่ถ้าเกิดไหวผมก็จะไปยาวเลยครับเวล9เลยชิวๆ Augment สุดท้ายผมเลือกที่จะหยิบเป็น Not Today นะครับ เพราะว่าผมมี Eight of Night อยู่แล้วนะ ก็เอา Eight of Night มาเพิ่มอีกอันหนึ่ง มันก็จะทำให้เราได้ buff เยอะมากขึ้นนั่นเอง ก็คือมี Eight of Night 2อันใช่ไหมล่ะ เออเลยเลือกที่จะหยิบมานะครับ เอาไปใส่ให้ตัวอะไรก็ได้ ตัว carry เราก็ได้ครับ เพราะมันได้ความเร็วโจมตี 35%เพิ่มนะจาก buff ของ Augment นั่นเอง ก็ถือว่าโอเคเลย อันนี้ผมก็แพ้ไปรอบนะ เมื่อกี้นะครับก็แพ้ไป แต่ก็คิดอยู่ว่าหรือว่าควรจะ roll ว่าทำบอร์ดให้แข็งมากขึ้นนะ ไม่งั้นผมจะตายก่อนนะครับ ไม่มีเลือดไปเล่นช่วงท้ายแน่ๆเลย ผมเลยอัปเกรดบอร์ดด้วยการ roll ไปประมาณ 6-7 รอบประมาณนี้แล้วได้เลอบองมาแล้วนะ ผมก็เลยเฮ้ยหรือว่ากูจะไม่ได้เลอบองดีวะ ผมคิดตอนนั้นนะเมื่อกี้ผมเห็นเลอบองแวบๆใช่ไหมผมว่าโอเค ไปแล้วกูไปเลอบองแล้วตอนนี้นะครับเป็น4 Misery 4 Sorcerer ตามแผนเรานั่นเองนะ โอเคก็สวยเลยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนของตีเร็วมาให้เลอบองนะครับ และเลอบองผมแนะนำเลยเป็นกุนซูของตีเร็วอ่ะคือต้องมีไว้กุนซูจริงๆอ่ะเลอบองอ่ะมันควรต้องมีนะครับกุนซูอะไรก็ได้แล้วก็อาร์คแองหรือไม่ก็ลาบาดอนนะครับของ damage ชิ้นหนึ่งอ่ะแต่กุนซูนี่ผมมองว่ามันเก่งกว่าใส่นาชอโชจินอีกนะจริงๆแค่กุนซูชิ้นเดียวเท่ากับเรา value มันเท่ากับใส่นาชอกับโชจินเลยนะเว้ยเออเผื่อบางคนไม่รู้นะครับจริงๆ ก็สามารถใส่เป็นกุนซูแล้วก็ใส่ของ damage 2ชิ้นได้เลยนะครับ damage มันก็จะแรงมากหรืออาจจะใส่เป็น2กุนซูแม่งเลยนะครับตีเร็วๆนะด้วยความสามารถของเลอบองนะครับมันตีฮิตที่3อ่ะมันจะเป็น damage เวทนะเรายิ่งตีเร็วมันจะยิ่งเก่งนั่นเองนะครับเลอบองอะไรโอเคก็อย่างที่บอกไปนะเลอบองตอบโจทย์ครับกุนซูโอเคอันนี้ผมเลยใส่ วาลาดิเมียเข้าไปนะครับได้มาเป็น4 Emissary 4 Sorcerer เรียบร้อยนะครับตามแผนที่เราวางไว้เลย แล้วผมก็ slam ไปเป็นอาร์คแองนะครับเพื่อที่จะเอาใส่ให้เลอบองนะเลอบองของ 3 ชิ้นนี้ก็ไม่แย่นะครับเล่นได้เลย แต่อีกชิ้นหนึ่งอาจจะไม่ใช่red buff ก็ได้นะ เป็นของแบบเร่ง cast ก็ได้โชจินก็ได้ หรืออาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้ของ damage ก็ได้ได้หมดนะครับโอเคก็เล่นเป็นบอร์ดนี้ไปนะ ผมก็ยังไม่ได้ roll อะไรเยอะนะครับ ก็ roll ไปประมาณนี้แหละก็คิดว่าบอร์ดอาจจะไหวแล้วก็เล่นบอร์ดนี้ไปก่อนจนไปเวล9เลยแล้วค่อยไป roll กันอีกทีนะครับหาตีบาท3ดาวให้ได้นะ เพื่อที่จะแบกในช่วงกลางๆเกมเกือบเกือบปลายเกมนั่นแหละโอเค บอร์ดเราตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะการันตีชนะคนอื่นแบบ 100%นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้อยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แพ้ก็อาจจะแพ้ไม่เยอะแล้วก็เสียเลือดมาเยอะแน่ๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่าโอเค ไปบอร์ดนี้แล้วเว้ย อย่างเช่นบอร์ดนี้เลยที่เรากำลังเจอตอนนี้นะครับ เห็นไหมเป็นบอร์ด bruiser นะครับ บอร์ดเราอ่ะมันเน้นแบบสเกลนานๆนะ เพราะว่าผม slam เป็นอาร์คเองมานะทำให้ผมต้องมี frontline ที่เก่งนะ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มี item tank เลยเว้ยสักชิ้นหนึ่งทุกคนน่าจะเห็นอยู่นะครับ ไม่มี item และไม่มี item tank เลยคือแบบหยาบจัดเกมแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนแหละผมไม่ roll แน่นอนครับ เพราะว่าผมจะไปเวล9แล้วก็ไปหา4บาท 3 ดาวมาแบกนะครับ โอเค อันนี้ผมเลือกที่จะหยิบเป็นEnergy Absolution นะครับ ก็เอาให้เลอบองไปเลย ก็คือความสามารถก็คือถ้าเกิด unit ฝั่งเราตายเลอบองก็จะได้ damage เพิ่มมานั่นเองนะครับ โอเค ผมก็จะใกล้เวล9ได้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวก็ไป roll กันเวล9น่าจะรอบ 5-1 นี่แหละ ผมก็น่าจะขึ้น 9 แล้ว แล้วก็ไป roll เลยครับ ผมเก็บ roll ฟรีไว้อยู่ประมาณเกือบ 10 เกือบ 20 รอบได้มั้งเออ ตีเป็นเงินนี่ก็ประมาณ 40-50 บาทเลยนะทุกคนคือแบบเยอะมากนะครับโอเคก็ไปดูบอลอื่นคือมีเคมบาลอนด้วยนะครับเขาก็น่าจะ cash out ที่600แหละโอเคถ้าเกิดเราไม่ได้4บาท3ดาวคือเราสู้ไม่ได้แน่ๆครับทุกคนเกมเนี้ยแต่ห้องนี้มันเวอร์ครับทุกคนมันเวอร์จริงๆมันสามารถไปทำ4บาท3ดาวได้ง่ายมากเพราะมันเป็นห้อง loot subscription นะแล้วก็เป็น2 augment ไอ้นี่ด้วยอ่ะ2 augment เงินอ่ะเอ้ย2 augment ลุงอ่ะมันเลยทำให้ห้องนี้มันเวอร์นะครับ มาครับหลังจากนี้ได้เวลาขึ้น9ไปหา4บาท3ดาวกันแล้วทุกคนอันนี้ผมได้วาลาดฟรี2ตัวเลยนะครับ2ดาวฟรีเลยสวยมาก item นี่ผมก็พยายามจะหาของแท้งนะส่วนไอเอมเปซ่านี่ผมก็ slam เป็นของ BS ให้มันได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ได้มาเป็นของแท้ง1ชิ้นนะทั้งเกมผมเพิ่งมีของแท้งชิ้นเดียวทุกคนไอ้น้ำตาจะไหลเลย <laughs> โอเคครับได้การเลนเพิ่มมาได้เวลา roll ครับเห็นปะ roll ฟรีผมมีอยู่20กว่ารอบอะทุกคนคือแบบเยอะจัดนะ20คูณ2เท่าไหร่อะ40เกือบ50บาทเลยนะเยอะมากนะครับโอเคก็ roll ครับตอนนี้หา4บาทครับโอเคได้การเลนมานะแล้วก็เลอบองเพิ่มมาอีก1ตัวนะครับแต่รอบนี้เหมือนจะเล่นไม่ทันหรือเปล่าแอบคิดอยู่ว่าเก็บนามิไหมเพราะว่านามิมัน2ดาวไปแล้วก็เลยไม่เก็บนะครับได้เลอบอง2ดาวมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้แล้วก็ได้มาแล้วการเลนตัวที่6ครับแต่ว่าขาดอีก3ตัวก็ roll ต่อไปครับได้อีกตัวหนึ่งมาขาดอีกแค่2ตัวเท่านั้นครับแต่ว่าหมานี่ผมไม่น่าได้เล่นนะก็น่าจะเอาไปเล่นรอบ2รอบแล้วก็ขายทิ้งนะครับผม scout ดูแล้วห้องนี้มันไม่มีคนเล่นการเลนเลยครับผมเลยคิดว่าเกมนี้ผมฮิตเรียบร้อยครับทุกคนการเลน3ดาว comeback สู่เฮ้ยต้องพูดว่าการเลน3ดาว intro to 5บาท reroll นั่นเองครับมาแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดผมไม่ได้4บาท3ดาวนี่ผมสู้ใครไม่ได้แล้วนะในห้องนี้นะครับคือแบบทุกคนเวอร์กันจัดเลย อันนี้ผมได้4บาท3ดาวมาก็น่าจะพยุงเกมไปได้อยู่ โอเคเลือดเราเหลือ34นะครับก็มีเลือดเล่นพอสมควรก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับการเล่น3ดาวตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรครับก็น่าจะเปลี่ยนของนะและผมจะแนะนำอีกคนอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนเอาการเล่นถ้าทุกคนทำการเล่นได้3ดาวอ่ะใส่ของ damage เลยครับแล้วก็ใส่ของ fighter อ่ะคือมี IE ชิ้นหนึ่งหรือไม่ก็อะไรก็ได้ที่เป็นของ damage อ่ะแล้วก็ BT ไอ BT ก็คือ Bloodthirst อ่ะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งการตายครับอะไรก็ได้ Edge of Night แบบนี้ก็ได้ เก่งมากทุกคนเดี๋ยวดูได้เลยคือการเลนมันจะ damage เยอะมากเว้ยทุกคนจริงๆไม่ควรใส่การเลนแท้งนะถ้าจะทำการเลน3ดาวได้ใส่การเลน damage ครับมันเก่งมันเป็นตัว fighter เลยคิดว่ามันคือตัว fighter เลยอ่ะทุกคนดูนะเห็นป่ะมันสับทีเดียวหายหมดเลยนะเว้ยดูได้ damage 7,000นะเดี๋ยวผมเปิด damage ให้ดูเลยนะคือผมจะแนะนำเลยว่าการเลนต้องใส่ของ damage ของ fighter อ่ะจริงๆเนี่ยเห็นปะ damage 10,000ไอ้เชี่ยกาเลนน่ะคือต้องของ damage จริงๆไม่ควรใส่ของแท้งเลยนะครับถ้าเกิดมันแท้งนะถ้าเกิดมันใส่ของแท้งใช่ปะแล้วตัวหลังเราตายใช่ไหมมันก็จะเป็นก้อนเนื้อโง่ๆที่3ดาวครับไม่ได้มี damage อะไรเลยคือแนะนำว่าการเลน damage ตอบโจทย์ที่สุดนะ3ดาวนะครับแต่ถ้า2ดาวก็ให้มันแท้งไปครับทุกคน <laughs> มันไม่ได้ damage แรงขนาดนั้นนะโอเคก็ได้เป็นของจาก Conqueror มาครับโอเคก็เก็บตังค์ครับตอนนี้ไม่ได้ roll ไม่ได้อะไรแล้วกะไปเวล10เลยครับหา5บาท3ดาวแน่นอนเกมนี้เดี๋ยวผมเก็บ roll ฟรีไว้อีกยาวเลยไม่ใช้แน่นอนครับเพราะว่าการเล่น3ดาวมันแบกเราได้แน่นอนนะ แล้วก็ในรอบนี้มันจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าการเล่น damage มันเก่งยังไง ทุกคนเห็นไหมเขาทำคอกี้3ดาวได้นะ ถ้าเกิดผมใส่การเล่น damage อะแล้วถ้าเกิดคอกี้มันยิงแทงหลังผมตายอะการเล่นผมก็จะเป็นก้อนเนื้อโง่ๆแบบทำอะไรไม่ได้เลยแล้วดูการเล่นผมเห็นปะถึกด้วยนะครับแต่บางหน่อยแต่ไม่เป็นไรคือมันมี damage burst อะผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดการเล่นผมใส่ของ tank อะ fight นี้ผมแพ้แน่นอนนะครับทุกคนเห็นปะ damage การเล่น16,000นั่นแหละครับถ้าเกิดใครไม่เชื่อผมผมพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะว่าการเล่นใส่ damage ใส่ของ fighter เก่งมากครับการเล่น3ดาวนะอันนี้ผมย้ำนะครับไม่ใช่การเล่น2ดาวแล้วไปใส่ของแบบนั้นมันไม่เก่งนะ <laughs> ต้องการเล่น3ดาวเท่านั้นนะครับถ้าการเล่น2ดาวก็ใส่แท้งเหมือนเดิมแล้วครับเก่งกว่าเยอะโอเคก็นั่นแหละครับไม่ได้ทำอะไรแล้วผมก็ขึ้นเวลเรื่อยๆครับ roll ทีเดียวเวล10เลย5บาท3ดาว5บาท reroll ของเราใกล้จะมาถึงแล้วครับทุกคน และที่ผมใส่ของแบบนี้ให้กาเลนอยู่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะรอที่ถอดของนะครับผมจะเอาของจากเอมเปซ่าไปใส่ให้กาเลนนะนั่นก็คือ BT นั่นเองนะครับหรือว่าบัตเตอร์นะดาบดูดเลือดนั่นแหละแล้วก็จะเอาเป็น Edge of Night แล้วก็ IE ใส่ให้มันนะครับคือ3ชิ้นนี้แบบเก่งมากแต่ถ้าเกิดไม่มี Augment เป็นไอ้ Not Today อะ Augment อันที่3ของผมอะก็สามารถไปใส่เป็นไททันให้กาเลนก็ได้นะครับแต่ควรมีของกันตายชิ้นหนึ่งนะโอเคอันนี้ผมได้ของมาจาก Root Subscription นะครับเป็นของออนนะผมก็เลยคิดว่าโอเคผมไม่ใส่เป็นไอ้นี่แล้วผมไม่ใส่เป็น น่าจะไม่ใส่เป็น IE แล้วมั้งผมน่าจะใส่เป็นแบบนี้แทนนะครับเพราะว่าน่าจะเก่งกว่านะมันจะได้ยืนนานๆแล้วก็มี damage ด้วยนะครับแล้วก็ตีเร็วด้วยนะก็แนะนำว่าใส่ไอ้นี่ก็ได้ครับไอ้นั่นอะ ไตฟอสอะของออนนะใส่ให้กาเลนก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่ใส่ไม่มีแบบผมก็ใส่เป็น IE ก็ได้นะครับหรือไม่ก็อะไรก็ได้ที่เป็นของ fighter ให้กาเลนนะคือมันเก่งมากก็ทุกคนดูได้เลยผมไม่ได้โม้จริงๆนะไม่ใช่แบบผมปั่นเลยนะดูได้จาก fight นี้เลยผมเจอกับเคมบารอนนะครับที่ cash out อยู่ที่600นะครับกับเลนนี่3ดาวเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะชนะได้หรือเปล่านะครับ fight นี้บอกเลยเลนนี่เขาไม่ตายแน่นอนนะครับถ้าเกิดการเลนผมไม่3ผมแพ้ไปแล้วแล้วทุกคนเห็นไหมเลนนี่เขาเด้งเลือดรัวๆครับคือ undead จะจัดไอ้ดอกไม้ของเคมวารอนน่ะคือมันเก่งมากนะแล้วดูเลอบองผมครับสเกลยับยับครับจากอาร์คแองจากกุนซูคือแบบสเกลยับยับเดี๋ยวมาจบเดี๋ยวจบ fight นี้ดูกันว่า damage จะเท่าไหร่แล้วครับเลอบองกับกาเลนผมเห็นปะเลนนี่แม่ง undead จัดละเรียบร้อยครับจบไปแล้วอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าผมเปิดให้ดูหรือเปล่านะว่า damage มันเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยจริงๆควรเปิดนะ นี่ครับเลอบอง damage 46,000 ไอ้เหี้ยคือแบบสเกลยับอะทุกคนเห็นปะ นั่นแหละครับใส่ของนี้จริงๆของถ้าจะเล่น comp นี้นะ Emissary Sorcerer นะก็ใส่ของแบบนี้ได้เลยครับโอเคก็ขึ้นมาเรียบร้อยครับได้เวลา roll แล้วครับ5บาท reroll ผมเก็บ roll ฟรีไว้อยู่เกือบ20รอบครับเป้าหมายที่ทำก็คือเลอบองนะกับมาซาฮานะครับเพราะว่ามาซาฮาผมยังไม่เคยทำได้เลยแต่ผมก็ทำได้แล้วนะครับจากที่ทุกคนเห็นไปในหน้าปกนะครับเพราะว่ามาซาฮาผมไม่ค่อยมีโอกาสจะได้เล่นสักเท่าไหร่นะมันอยู่ใน comp แบบพวก Automata อะไรเงี้ยผมก็เลยไม่มีโอกาสที่จะทำมัน3ดาวได้สักเท่าไหร่แล้วอะไรในเกมนี้ผมเลยคิดว่าผมจะทำมันนี่แหละให้3ดาวให้ได้นะครับส่วนเลอบองนี่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะก็คือเล่นเลเบลนะครับใส่เลอบองใส่ตาเลเบลจนมัน3ดาวได้มีคลิปให้ดูอยู่ครับสามารถย้อนไปดูได้เลยในช่องนะอันนี้ผมก็ roll เรื่อยๆครับหา5บาท3ดาวครับนั่นก็คือเลอบองตัวแรกที่น่าจะทำได้นะเพราะว่าออกเยอะมากนะครับเกมมันเอื้อให้เราอะว่าเราควรทำเลอบองก่อนนะผมก็เลยเก็บแม่งเลยแต่อันนี้เจอเป็นบ้านคอกี้3ดาวนะครับและกาเลนผมมันเอาให้ไงสับคอกี้กับบานแตกไปเลยครับเรียบร้อยชนะ <laughs> เห็นไหมเก่งจริงกาเลน fighter ทุกคนโคตรเก่งนะเว้ยโอเคสถานการณ์ตอนนี้ผมได้เลอบองมา7ตัวนะครับกับมาซาฮาอีกประมาณ4ตัวแต่จริงนี่ผมก็อยากจะทำมันได้นะเว้ยเพราะว่าอยากจะทำมันให้ได้นะผมไม่เคยทำมันได้เลยนะจริงอะทุกคนจริงๆเล่นเกมนี้มาไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วอะจริงผมไม่เคยทำมันได้เลยมีทำได้อยู่รอบหนึ่งแต่ฝั่งนั้นกดยอมจริงไม่ได้โชว์คือแบบเซ็งจัด <laughs> เซ็งจริงแต่ก็โอเคไม่เป็นไรครับอันนี้ผมก็ขายไอ ตัวที่ไม่ใช้ทิ้งไปนะพวกตัว5บาทนะครับซื้อมาเพื่อที่จะให้มันตัดตัวใน pool นะแล้วเรียบร้อยครับได้เรือบอง3ดาวมาแล้วผมเลยขายมาซาฮาทิ้งไปก่อนตัวหนึ่งจริงๆไม่ควรนะเว้ยผมควรจะขายตัวอื่นมากกว่าแต่จังหวะนั้นคือผมลนไงตัดสินใจไม่ทันนะครับไอ้มาซาฮามันอยู่ใกล้มือสุดผมก็เลยขายมาซาฮาแม่งเลย <laughs> ได้เรือบอง3ดาวมาเรียบร้อยครับตอนนี้แต่ว่าเป้าหมายของผมคือมันไม่ใช่แค่นี้ไงเป้าหมายของผมคือ5บาท3ดาวให้ได้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะ มาเรือบองมาแล้วครับตัวแรกทุกคนเห็นไปแล้วในหน้าปกผมจะเกริ่นทำไมวะว่าได้ตัวอะไรบ้างทุกคนเห็นไปแล้วในหน้าปกอะนะ จบรอบวงมาได้เวลา roll ต่อครับทุกคนแต่ว่าผมต้องขายบอร์ดแล้วตอนนี้เพราะว่าเงินผมไม่พอที่จะ roll หา5บาท3ดาวเพิ่มแน่ๆครับขายบอร์ดให้หมดเลยเลอบองตัวเดียวเอาอยู่แน่ๆครับจริงนี่ผมก็เก็บไว้นะเพราะว่าผมอยากจะทำมัน3ดาวให้ได้จริงๆเว้ยและทุกคนก็น่าจะเห็นไปในหน้าปกแล้วว่าไอ้เชี่ยจริงผมแบ่งอีกแล้วไอ้เชี่ยคือแบบเซ็งจัดเลยอันนี้ผม spoil เลย แล้วก็มีคลิปที่ผมเล่นลัมเบิล3ดาวทุกคนเห็นปะคลิปนั้นจริงก็แหว่งนะเว้ยมีคลิปให้ดูอยู่ทุกคนไปดูได้เลยคือแบบหยาบจัดไอ้เหี้ยจริงแม่งไม่ฮิตไม่รู้ทำไมนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดรอบเนี้ยผมชนะผมต้องเปลี่ยนบอร์ดและเอาไอ้ตัว5บาทผมออกมาก่อนนะครับ5บาท3ดาวเพราะว่าฝั่งนู้นเขาจะตายแล้วนะครับผมต้องเปลี่ยนบอร์ดแล้วดูเรือบองครับ skill คือแม่งโกงจัดเลยเว้ยขอแค่มันได้ cast อะแม่งรวบตึงหมดบอร์ดตายแน่ๆครับ true damage โคตรแรงนะโอเคอันนี้ผมอย่างที่บอกครับผมเริ่มต้องเปลี่ยนบอร์ดแล้วเพราะว่าถ้าเกิดฝั่งนู้นเขาเจอผมอีกรอบหนึ่งเขาตายนะเพราะว่ารอบนี้มันรอบ6-6นะครับผมอยากจะให้มันผ่านรอบนี้ไปก่อนเพื่อที่จะได้เข้ารอบวงแล้วก็มีโอกาสทำได้นั่นเองนะครับ5บาท3ดาวเพิ่มอีกสัก2ตัวอะไรเงี้ยก็เลยเลือดเรามีด้วยผมก็เลยยอมแพ้ไปก่อนนะรอบนี้นะครับเอาตัว5บาทออกมาแล้วก็ Roll ครับ roll หาต่อไอ้เชี่ยต้องหาให้เจอเว้ยอยากได้จริงๆจริงกับไอ้มาซาฮาเนี่ยสองตัวนี้แหละที่ผมไม่เคยทำได้นะ5บาท3ดาวนะ ส่วน mod นี่ทำได้บ่อยมากเพราะว่าไอ้ comp Conqueror นี่ผมเล่นบ่อยจัดแล้ว mod แม่งเป็นตัวเก่งไงผมก็เลยเล่นบ่อยแล้วแม่งก็3ดาวบ่อยเหลือเกินนะ mod นะครับโอเคอันนี้ได้จริงเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะแล้วก็ขายพวกตัวที่ไม่ใช้ไปครับเคสลินนี่ก็3ดาวบ่อยอยู่เหมือนกันทุกคนน่าจะเห็นอยู่เพราะว่าผมเล่นตำรวจบ่อยอยู่เหมือนกัน <laughs> จริงกับ mod เนี่ยคือแบบบ่อยจะจัดเลยเว้ยเจอโคตรบ่อย อันนี้คือผมเป็นเพื่อนเพื่อนกันนะครับเราเพื่อนเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันแหละผมเลยเขาไม่กดยอมให้นะก็คือคุณตะวันนั่นเองนะครับเขาทำช่องอยู่เหมือนกันสามารถไปดูได้นะนั่นแหละเขา ผมเลยบอกว่าให้เขาไอ้นี่อ่ะช่วยผมตัดตัวที่ไม่ใช้ออกเพื่อที่จะให้มีโอกาสเจอมากขึ้นนะโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับคือยังไงเราชนะเกมอยู่แล้วเกมเนี้ยทุกคน5บาท3ดาวมันล้มยากอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นจะ5บาท3ดาวเหมือนกันนะส่วนตัวที่ผมมองว่าเก่งสุดสำหรับ5บาท3ดาวนี่ผมมองว่าไอ้นี่นะจริงนะทุกคนเพราะถ้าเกิดไม่ได้ cast อ่ะมันจะ untarget เว้ยมันจะลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันก็จะบึ้มลงมาคือนั่นจังหวะนั้นมันเก่งมากนั่นแหละมันเลยผมคิดว่ามันน่าจะเก่งสุดแล้วไอ้ตัวของ ไอ้นี่นะจริงนะโอเคครับรอบสุดท้ายแล้วผมว่าผมต้องฮิตแล้วครับขาดอีกแค่อย่างละตัว2ตัวเท่านั้นครับมาซาฮาฮิตไปเรียบร้อยครับ5บาท3ดาวตัวที่2มาแล้วขาดจริงอีกแค่ตัวเดียวกับเงินอีก25บาทจะ roll hit ไหมครับตัวดู roll ครับ roll roll ขาดเวลาเอ้ยเหลือเวลาอีก10วิ roll ครับ roll จริงจะมาหรือเปล่าไอ้เชี่ยไม่ออกอ๋อผมเลยท้อแล้วตอนนั้นผมเลยเอาโอเคเดี๋ยวกูแคปรูปทำหน้าปกดีกว่า <laughs> ผมเลยเอามาเรียงกันนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นไปตอนหน้าปกเลยเอาตัว5บาททุกตัวมาเรียงครับแล้วจริงๆผมควรจะเก็บของก่อนนะเพื่อที่จะเอาไอ้ลัมเบิลเนี่ยขายแล้วก็จะได้ไป roll ต่อเผื่อจะมีโอกาสออกนะครับแต่ว่าผมท้อแล้วไงตอนนั้นอ่ะผมเลยเอาตัวพวกนี้มาแคปรูปดีกว่า <laughs> ก็เรียบร้อยแล้วจบไปนะเกมนี้นะครับ5บาท3ดาว reroll <laughs> โอเคก็ถ้าเกิดใครเคยมีประสบการณ์5บาท3ดาว reroll อะไรยังไงก็สามารถมาเม้นคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยเดี๋ยวผมจะไปนั่งอ่านดูนะครับใครทำได้กี่ตัวกี่ตัวอะไรเงี้ยในโหมดโหมดเนี้ยเซต13เนี่ยก็มาสามารถโม้ให้ฟังกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยก็วันนี้ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน